แล้ววันนี้นะครับผมจะพามาชมบ้านจริงครับ หลังนี้กับส่วนลดนะฮะสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับอาร์ตมาอยู่ที่ย่านเพชรเกษมนะฮะซึ่งวันนี้ครับผมจะมาพาทุกคนนะครับมาพบกับหนึ่งโครงการที่ฮอตแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะครับกับ THE PANA เพชรเกษมสายสามนั่นเองฮะเขาบอกว่าโครงการนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะครับใกล้จะปิดโครงการแล้วแต่ว่าเหลืออีกเพียงสามหลังเท่านั้นนะฮะซึ่งสามหลังนี้ครับวิวดีมาก take วิวคลับเฮาส์ได้ทุกหลังนะฮะแล้วก็ติดสวนด้วยเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่มองหาบ้านเดี่ยวขนาดใหญ่มีพื้นที่ดินนะฮะกว่าหนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปนะครับบอกเลยครับว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดใกล้เมืองด้วยใกล้รถไฟฟ้าด้วยนะครับที่สำคัญยังมาพร้อมกับแคมเปญพิเศษรับรองว่าโดนใจแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจนะครับห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้โดยเด็ดขาดเลยนะครับและแคมเปญสุดพิเศษนะครับที่ผมบอกไปนะครับนั่นก็คือส่วนลดสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทนะครับฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ฟรีค่าส่วนกลางสามปีฟรีค่าจดจำนองฟรีปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำแล้วก็ฟรีจัดสวนด้วยนะครับย้ำเลยนะว่านี่คือแคมเปญสุดพิเศษสำหรับสามหลังสุดท้ายเท่านั้นครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปดูบ้านจริงกันเลยดีกว่านะครับซึ่งอยู่ติดกับถนนเมนนะครับโดยมีความกว้างมากถึง สิบหกจุดห้า เมตรด้วยกันนะครับเราเดินจากสวนแล้วก็ข้ามถนนไปก็จะถึงที่บ้านเลยครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือบ้านเดี่ยวแบบออทัมนั่นเองนะฮะซึ่งมีพื้นที่ใช้สอยนะครับมากถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าตารางเมตรด้วยกันนะครับมีสี่ห้องนอนสามห้องน้ำหนึ่งห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องพักผ่อนนะครับสองที่จอดรถนะครับซึ่งมีเนื้อที่กว้างมากๆครับถึง หนึ่งร้อยจุดเก้า ตารางวาด้วยกันครับจริงๆแล้วนะครับหลังนี้เนี่ยสามารถที่จะจอดรถในร่มได้ถึงสองคันนะครับแล้วก็กลางแจ้งอีกสองคันรวมทั้งหมดเนี่ยคือสี่คันเต็มๆเลยนะฮะโอ้โหถือว่าพื้นที่กว้างมากๆเลยนะครับราคานะครับจะอยู่ที่ แปดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับแต่แอบกระซิบนะครับว่าตอนนี้ลดไปอีกหนึ่งล้านครับเหลือเพียง เจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับกับบ้านเดี่ยวที่สวยงามแบบนี้แล้วก็มีพื้นที่ที่กว้างขนาดนี้นะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับพื้นที่ด้านหน้านะครับบริเวณด้านขวาครับก็สามารถที่จะจัดสวนเป็นแบบการ์เด้นพาวิเลียนได้ด้วยนะครับใครที่ชอบจัดสวนบอกเลยครับว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับนอกจากนี้ครับในเรื่องของคุณภาพอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าที่นี่ครับเขาเลือกใช้วัสดุของดีมีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังคาก็ใช้จาก เอส ซี จี นะครับตัวบ้านใช้เป็นการก่ออิฐมวลเบานะครับแล้วก็ยังให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ง่ายมากๆที่สำคัญครับยังสามารถที่จะดูดซับเสียงได้ด้วยนะครับโอ้โหบอกแล้วครับว่าหลังนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับพอเราเดินเข้ามาด้านในนี้นะครับโถงตรงกลางของเขานี่คือพื้นที่กว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะครับเพราะว่าเขามีการวาง layout ที่พิเศษมากครับโดยนำห้องเก็บของนะครับห้องน้ำห้องครัวแล้วก็ห้องอเนกประสงค์นะครับเขานำไปไว้อยู่ที่พื้นที่ด้านข้างนั่นเองฮะนอกจากนี้ครับ floor to ceiling ของชั้นนี้นะครับก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ด เมตรด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าโล่งโปร่งแล้วก็สบายมากๆครับเดี๋ยวเราพามาดูด้านนี้นิดนึงครับกับห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดนะฮะนี่เราเปิดเข้าไปนะครับก็จะพบกับห้องเก็บของที่มีพื้นที่พอสมควรเลยครับสามารถที่จะเก็บสิ่งของต่างๆได้จะเป็นไม้กวาดนะครับไม้ถูพื้นหรือว่าของต่างๆก็สามารถนำมาใส่ในห้องนี้ได้นะครับถัดมาตรงนี้ครับผมจะเป็นห้องน้ำครับซึ่งแน่นอนครับว่าห้องน้ำของที่นี่ครับก็จะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้อย่างชัดเจนนะครับรวมถึงตัวสุขภัณฑ์นะครับเขาก็ใช้เป็นแบรนด์ชั้นนำด้วยนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากมีคุณภาพมากๆเลยนะครับถัดมาครับด้านนี้ครับจะเป็นห้องครัวนะฮะซึ่งเป็นแบบครัวปิดด้วยคุณสามารถที่จะทำอาหารแบบหนักๆได้โดยที่ไม่มีปัญหาเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นก็ไม่ต้องกลัวนะฮะเพราะว่าเขามีการออกแบบเป็นช่องสำหรับระบายอากาศระบายกลิ่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเห็นไหมฮะว่าคิดเผื่อมาทุกอย่างแล้วจริงๆนะครับพื้นที่ก็เยอะมากๆด้วยนะครับถัดมานะครับบริเวณห้องโถงนี้ครับสังเกตได้เลยฮะว่าจะมีเป็นประตูบานใหญ่หรือว่าช่องรับแสงต่างๆเพื่อที่จะให้พื้นที่ตรงนี้รู้สึกว่ามีความโปร่งครับแล้วก็สามารถถ่ายเทอากาศได้เป็นอย่างดีอีกหนึ่งอย่างก็คือคุณภาพของวัสดุที่นำมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นขอบหน้าต่างขอบประตูทั้งหมดนะครับเป็นแบรนด์ Windsor ครับซึ่งเป็นแบรนด์ของ เอส ซี จี นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพมากๆนะฮะทีนี้ครับเรามาดูตรงนี้กันนิดนึงนะครับว่าที่บอกกันไปว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็ทำเผื่อไว้เพื่อที่จะให้สำหรับในการวางโต๊ะอาหารนะครับสำหรับ ห้าถึงหก คนได้เลยนะเป็นโต๊ะขนาดใหญ่ก็ได้นะฮะแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับห้องครัวเวลาทำอาหารเสร็จเรียบร้อยเราก็มานั่งรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันตรงนี้ได้เลยนะครับถัดมาครับพื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับในการทำเป็น living room นะครับหรือว่าเป็น living area ต้อนรับแขกต้อนรับเพื่อนหรือว่าจะเป็นมุมสำหรับในการดูทีวีได้อย่างเพลิดเพลินเลยนะฮะเขามีพื้นที่นะครับให้สำหรับในการติดตั้งทีวีขนาดใหญ่ได้แบบสบายๆนะฮะหรือว่าจะเป็นโซฟาขนาดใหญ่จะเป็นแบบ L shape U shape ก็สามารถนำมาวางได้เช่นเดียวกันนะครับและถัดมานะครับห้องอเนกประสงค์ครับที่อยู่ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่คุณนั้นสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับจะเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุก็ได้หรือว่าจะเป็นห้องทำงานสำหรับใครที่ work from home ก็สะดวกไปอีกแบบนะครับหรือท่านใดนะฮะที่มีสมาชิกเป็นน้องๆเด็กเล็กๆก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องสำหรับน้องๆได้อีกด้วยนะครับเอาล่ะนี่คือพื้นที่สำหรับชั้นที่หนึ่งนะครับแต่ว่าความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้ครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูชั้นที่สองกันดีกว่าครับตามมาเลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อเราเดินขึ้นมาชั้นสองนะฮะเราก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าเรามีห้องโถงขนาดใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าตอนที่ผมเดินมาเมื่อสักครู่ไม่แน่ใจคุณผู้ชมได้สังเกตหรือเปล่านะครับว่าบันไดของที่นี่นะครับต้องบอกว่าเขาค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็หนาแน่นมากๆนะครับเพราะว่าเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็มีการออกแบบที่มีช่องแสงขนาดใหญ่เพิ่มความปลอดภัยในการเดินขึ้นแล้วก็เดินลงบันไดด้วยนะครับถัดมาตรงนี้ครับเป็นโซน living area นะหรือว่าโซนห้องโถงชั้นสองที่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะครับโดยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่นะฮะ private ส่วนตัวสำหรับสมาชิกในครอบครัวได้สบายๆเลยครับไม่ว่าคุณจะนำทีวีขนาดใหญ่มาติดตรงนี้หรือว่าจะมีโซฟาขนาดใหญ่วางจากด้านนี้ก็เหมาะสมแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีกระจกบานเลื่อนขนาดใหญ่ไว้สำหรับรับแสงด้วยนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูโปร่งแล้วก็โล่งมากๆครับนอกจากนี้ครับ floor to ceiling ของชั้นนี้อยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะครับโดยชั้นสองนี้ครับเราจะมีการแบ่งออกเป็นห้อง Master Bedroom อยู่ด้านนี้แล้วก็ห้องนอนสองและห้องนอนสามอยู่ติดกันแบบนี้เลยนะครับโดยพื้นที่ของทั้งสองห้องนอนนี้ก็มีพื้นที่กว้างเพียงพอสำหรับในการทำเป็นห้องนอนให้สำหรับน้องๆหนูๆหรือว่าเด็กๆในบ้านได้เลยนะครับซึ่งสองห้องนี้นะครับเราก็จะมีห้องน้ำแยกอิสระออกมาโดยสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับโดยห้องน้ำเนี่ยจะมีการแบ่งออกเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับอีกหนึ่งห้องที่เป็นไฮไลท์ของหลังนี้นะครับเป็น Master Bedroom จะสวยขนาดไหนตามผมไปเลยครับ และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom นะฮะซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ของหลังนี้เลยนะครับเมื่อเราเดินเข้ามาด้านในนะครับเราก็จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ครับด้านขวามือเขามีการออกแบบนะฮะให้สำหรับผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับบิวเป็น walk-in closet ได้เลยนะฮะโอ้โหสะดวกสบายมากๆและพื้นที่กว้างมากๆเลยนะโดยตรงนี้ครับมีช่องแสงนะครับให้สามารถอากาศถ่ายเทได้สะดวกมากๆเลยนะครับแล้วก็ใกล้กันครับด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะฮะที่เราก็มีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนนะฮะรวมไปถึงสุขภัณฑ์ก็ใช้เป็นแบรนด์ชั้นนำด้วยนะครับแล้วก็จากนั้นครับตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับในการวางเตียงขนาดใหญ่แบบหกฟุตได้แบบเหลือๆเลยครับคุณผู้ชมฮะพื้นที่ด้านข้างก็ยังพอมีพื้นที่ให้สำหรับจะเป็นวางโต๊ะข้างเตียงวางโคมไฟต่างๆชั้นวางหนังสือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างมากนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยที่ผมชอบมากเลยนะก็คือจะมีช่องแสงเยอะมากเพื่อที่จะทำให้อากาศเนี่ยถ่ายเทสะดวกมากๆแล้วก็ยังให้รู้สึกความโล่งโปร่งสบายด้วยนะครับยังไม่พอครับพื้นที่ตรงนี้ครับจะเหลือพื้นที่อีกเยอะมากเลยนะครับโดยตรงนี้สามารถที่จะวางทีวีก็ได้นะครับหรือถ้าพื้นที่ตรงนี้เหลืออยู่เราก็สามารถเดินมานะครับเปิดประตูแบบนี้ครับโอ้โห แล้วเราก็สามารถออกไปเทควิวได้นะครับอย่างที่บอกกันไปนะครับว่าหลังนี้เนี่ยแค่เราเดินข้ามถนนหลักไปนะครับก็จะพบกับคลับเฮาส์เลยนะครับเพราะฉะนั้นใกล้สะดวกมากแล้วก็ทำให้ทุกๆเช้าของเราเนี่ยรู้สึกว่ามีพลังแล้วก็เติมเต็มจริงๆนะฮะ สุดยอดมากนะครับ นี่คือ Master Bedroom นะครับที่ผมบอกกันไปว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านแบบ Autumn นี้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะกับบ้านแบบ Autumn นะครับ แต่ว่าเรายังเหลืออีกหนึ่งแบบกับ Winter จะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ แล้วมาถึงหลังนี้นะครับนี่คือบ้านเดี่ยวแบบ Winter นะครับโดยมีพื้นที่ใช้สอยครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตรเลยนะครับมี สี่ ห้องนอนครับ สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องพักผ่อนนะครับ สาม ที่จอดรถนะครับโดยจะจอดในร่มได้ถึง สอง คัน แล้วก็กลางแจ้งได้ หนึ่ง คันด้วยกันนะครับนอกจากนี้ยังมี หนึ่ง ห้องแม่บ้านด้วยนะครับเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ตารางวาด้วยกันครับถือว่าใหญ่มากๆเลยนะครับราคาเพียง สิบล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับและตอนนี้ลดเหลือเพียง สิบล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาในตัวบ้านแล้วนะฮะจะเห็นได้เลยนะครับว่าโอ้โหพื้นที่โถงกลางของเขานะครับมีขนาดค่อนข้างกว้างมากๆนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายฟังก์ชันเลยนะครับแล้วก็พื้นที่ตั้งแต่พื้นจนถึง ceiling นะครับมีความสูง สองจุดหก เมตรด้วยกันครับอย่างเช่นตรงนี้ครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะออกแบบเป็นฟังก์ชันสำหรับ living room ก็ได้ครับต้อนรับแขกหรือว่าเพื่อนๆที่มาหาหรือว่ามาเยี่ยมเยียนที่บ้านเรานะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะวางเป็นโซฟาขนาดใหญ่ได้แบบไม่มีปัญหาเลยครับจะเป็นแบบ L shape U shape ก็ได้นะครับแล้วก็นั่งดูทีวีที่ติดอยู่ตรงผนังตรงนี้จะเป็นขนาด ห้าสิบ นิ้ว หกสิบ นิ้ว ก็สามารถทำได้แบบสบายๆไปเลยนี่นะครับถัดมาครับผมพามาดูด้านนี้เป็นอีกหนึ่ง พื้นที่ที่ผมรู้สึกว่าชอบมากนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ครับเรามีประตูขนาดใหญ่นะครับที่สามารถเปิดแล้วก็เชื่อมโยงไปที่สวนข้างบ้านได้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะโหสบายมากออกไปทำกิจกรรม activity ต่างๆข้างบ้านก็แบบง่ายๆเลยนะครับถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กันนะครับโดยโซนนี้ครับทุกท่านครับผมว่าค่อนข้างเหมาะสำหรับการที่เราจะทำเป็นตัวแผนที่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะไว้สำหรับเตรียมของหรือว่าเตรียมอาหารแล้วก็ด้านนี้อาจจะมีเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับก็สามารถที่จะมีกิจกรรมในการทานอาหารร่วมกันแม่ช่างเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็เหมาะสมมากๆนะครับอีกหนึ่งอย่างครับที่ผมมีความชอบเป็นพิเศษเลยครับสังเกตว่าในแต่ละจุดแต่ละโซนนะครับเขาจะมีการเชื่อมโยงกับความเป็นธรรมชาติที่อยู่ด้านนอกคือเราสามารถที่จะมองออกไปแล้วเนี่ยมีความสบายตารู้สึกสงบเป็นอะไรที่น่าอยู่มากๆจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะฮะว่าเขาสามารถที่จะทำเป็นฟังก์ชันอะไรได้บ้างตามผมมาเลยครับ คุณผู้ชมครับแล้วมาถึงห้องนี้นะครับก็เป็นห้องครัวแบบปิดนั่นเองนะครับผมใครที่เป็นคนที่ชอบทำอาหารนะฮะผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆคุณสามารถทำอาหารแบบหนักๆได้เลยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของกลิ่นด้วยนะครับเพราะว่ามีการออกแบบเป็นช่องสำหรับระบายกลิ่นระบายอากาศได้ด้วยนะครับแหมเหมาะมากๆเลยนะครับแล้วก็ถัดไปนะฮะทางด้านนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเดินเชื่อมออกไปนะครับไปตรงโซนซักล้างแล้วก็ห้องแม่บ้านได้ด้วยนะครับทางด้านนี้ครับ และเดี๋ยวก่อนที่อาร์ตจะพาคุณผู้ชมนะครับขึ้นไปที่ชั้นสองครับผมจะพามาดูอีกหนึ่งห้องครับที่อยู่ด้านล่างชั้นหนึ่งของเรานะครับนี่ก็คือห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับโดยสามารถที่จะวางเตียงขนาดแบบหกฟุตได้แบบสบายๆครับนอกจากนี้โครงการยังมีการออกแบบให้มีช่องรับแสงขนาดใหญ่นะครับห้องก็จะดูโปร่งแล้วก็สบายมากๆครับซึ่งห้องนี้นะครับถูกออกแบบให้อยู่ใกล้กับห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับโดยห้องน้ำนี้เนี่ยแขกที่มาที่บ้านครับก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าห้องนอนเขามีการกั้นพื้นที่แบบชัดเจนเพราะฉะนั้นห้องนอนนี้ก็ยังมีความส่วนตัวเช่นเดียวกันครับ และเมื่อเราขึ้นมาถึงชั้นสองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโถงของชั้นสองที่มีพื้นที่ขนาดกว้างมากๆเลยนะครับโดย ceiling ของพื้นที่ตรงนี้ครับอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรด้วยกันแล้วก็ตรงนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายฟังก์ชันเลยนะครับจะเป็นศูนย์รวมของสมาชิกภายในครอบครัวก็ได้นะครับอย่างเช่นเราอาจจะวางโซฟา L shape ขนาดใหญ่สำหรับ ห้าถึงหก คนได้แบบสบายๆเลยนะครับด้านนี้ครับคุณอาจจะติดเป็นทีวีหรือว่าอาจจะบิ้วเป็นตู้เก็บของสะสมขนาดใหญ่ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับที่ชั้นสองนี้ก็จะมีห้องนอนเนี่ยทั้งหมดสามห้องด้วยกันนะครับโดยจะเป็นห้อง Master Bedroom ถึงสองห้องนะครับแล้วก็ห้องนอนอีกหนึ่งห้องเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างตามมาเลยครับ และเมื่อเดินเข้ามาด้านในนะครับนี่คือห้อง Master Bedroom ห้องแรกครับซึ่งถือว่าเป็นห้องไฮไลท์ของหลังนี้เลยนะครับพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับนี่ครับเป็นพื้นที่สำหรับ Walk-in Closet นะฮะแหมใครที่ชอบแต่งตัวเนี่ยบอกเลยว่าสามารถจัดเต็มได้เลยนะครับตรงนี้คือออกแบบเป็น Walk-in Closet ได้แบบเต็มพื้นที่ได้เลยนะฮะซึ่งก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำเลยนะครับแล้วก็ห้องน้ำนั้นก็จะมีการแบ่งเป็นโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกอย่างชัดเจนนะครับนอกจากนี้ครับเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆก็ใช้วัสดุอย่างดีครับเป็นคุณภาพแบรนด์ระดับชั้นนำของโลกเลยนะครับ แล้วก็มาถึงบริเวณนี้ครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็สำหรับในการวางเตียงหกฟุตขนาดใหญ่ได้เลยนะครับแบบสบายๆเลยนะครับยังมีพื้นที่เหลือด้านข้างให้เราสามารถที่จะออกแบบหรือว่าดีไซน์วางเป็นโต๊ะข้างเตียงก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆนะก็คือห้องนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดออกไปนะครับตรงพื้นที่ระเบียงแล้วก็จะได้พบกับวิวนะครับที่เป็นสวนของโครงการนี้ด้วยนะครับ มาถึงห้องต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับนี่เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับที่จะมีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็แยกโซนแห้งและโซนเปียกออกชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นครับเมื่อเราเดินเข้ามาด้านในนะครับก็จะมีพื้นที่สำหรับในการวางเตียงขนาดใหญ่แบบหกฟุตได้ไม่มีปัญหาเลยครับโดยห้องนี้นะครับเมื่อเราเปิดระเบียงออกไปแล้วนะครับก็จะเชื่อมต่อกับโซนของพื้นที่หน้าบ้านนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องต่อไปกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างครับตามมาเลยครับ แล้วมาถึงห้องต่อมานะครับนี่คือห้อง Master Bedroom ครับที่อยู่โซนด้านหลังบ้านของเรานั่นเองนะครับโดยเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะพบกับพื้นที่ของ Walk-in Closet ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับซึ่งอยู่ติดกับห้องน้ำพอดีเลยนะครับโดยห้องน้ำของห้องนี้เนี่ยจะมีความพิเศษนิดนึงครับถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ตรงนี้กันนะฮะ นี่พื้นที่ตรงนี้ก็กว้างมากๆเลยนะครับ โดยเราสามารถที่จะวางเตียงขนาดใหญ่ หก ฟุตตรงนี้แบบสบายๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับ เราจะบิ้วมาเป็นชั้นวางทีวี หรือว่าจะเป็นตู้สำหรับใส่ของสะสมต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันฮะที่สำคัญครับ ความพิเศษหนึ่งอย่างก็คือนี่ครับเรามีเป็นช่องหรือว่ากระจกรับแสงบานใหญ่ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ทำให้ความรู้สึกเนี่ยรู้สึกโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะครับแม่แล้วก็สามารถจะเปิดรับชมวิวได้ด้วยนะครับ นี่คือความสวยงามของอีกหนึ่งห้องที่เป็น Master Bedroom โซนหลังบ้านนั่นเองครับ และอย่างที่บอกกันไปนะครับว่าทั้ง สาม หลังนี้นะครับโอบล้อมไปด้วยสวนแล้วก็คลับเฮาส์นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่หลังไหน ก็จะได้วิวที่มีความสวยงามไม่ต่างกันเลยนะครับแหมผมพูดแบบนี้แล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับได้มาเห็นด้วยสายตาตัวเองจริง ๆ เลยนะครับและนอกจากที่บ้านจะสวยแล้วนะครับพื้นที่ส่วนกลางนั้นก็ให้มาเยอะมากๆเลยครับเมื่อเทียบกับจำนวนบ้านเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ยูนิต พื้นที่ส่วนกลางกว่า หนึ่ง ไร่นี้ครับ ประกอบไปด้วยคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ พร้อมชั้นล่างเป็นสระว่ายน้ำที่นั่งพักผ่อน ล็อบบี้ชั้น สอง ซึ่งจะเป็นฟิตเนสในอนาคต มีพื้นที่สวน พร้อมทางเดินรายล้อมอยู่บริเวณคลับเฮาส์และยังมีสวนหย่อมที่กระจายอยู่ในโครงการอีกหลายจุด ในด้านของระบบความปลอดภัย มีการดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากรปภ และมีกล้อง ซี ซี ที วี บันทึกการเข้าออก ลูกบ้านสามารถที่จะเข้าออกสะดวกด้วยระบบ Easy Pass ด้วยครับ และนอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับที่ทางโครงการมีให้กับลูกบ้านมากมายขนาดนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ครับยังเป็นทำเลที่มีศักยภาพด้วยนะครับ โดยที่ตั้งของโครงการซึ่งอยู่ในย่านชุมชนทำให้ที่นี่ค่อนข้างสะดวกสบายในการอยู่อาศัย โดยเฉพาะแหล่งการกินที่สะดวกที่สุด หากินง่ายในซอยหมู่บ้านเศรษฐกิจ และยังใกล้กับตลาดสนามหลวง สอง ตลาดเวิลด์มาร์เก็ต บิ๊กซีเพชรเกษม The mall บางแค และยังใกล้กับสถานศึกษา เช่นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และใกล้กับโรงพยาบาลชั้นนำ อย่างโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคด้วยครับ ต้องบอกว่าทำเลนี้ยังเป็นทำเลแห่งอนาคตอีกด้วย จากเดิมที่คนย่านนี้ที่จะไปทำงานในโซนในเมือง ก็ต้องไปใช้บริการ เอ็ม อาร์ ที หลักสอง ที่ด้านหน้า The mall บางแค ซึ่งในอนาคตจาก เอ็ม อาร์ ที หลักสอง จะมีการต่อขยายจนถึงพุทธมณฑลสายสี่ เพิ่มทางเลือกในการเดินทางอีกด้วยครับ และสำหรับใครที่สะดวกขับรถยนต์มากกว่า ก็สามารถเลือกใช้ได้ถึง สาม เส้นทางสู่โครงการ เส้นทางที่ หนึ่ง ถ้ามาจากถนนเพชรเกษม สามารถเข้าทางหมู่บ้านเศรษฐกิจได้เลย เส้นทางที่ สอง ถ้ามาจากถนนพุทธมณฑลสายสอง สามารถเข้าซอย สิบเอ็ด ได้เลยครับ และเส้นทางที่ สาม ถ้ามาจากถนนพุทธมณฑลสายสาม ก็สามารถเข้าซอยด้านข้างของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ได้เลยครับ นอกจากนี้โครงการนี้ยังใกล้กับทางด่วนศรีรัตน์วงแหวน ใกล้กับถนนบรมราชชนนี ใกล้ถนนตัดใหม่พรานนกกาญจนาภิเษกต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับแหมวันนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าเต็มอิ่มมากๆเลยนะครับผมได้พาคุณผู้ชมมาชมบ้านเดี่ยวที่มีเนื้อที่เยอะมาก แล้วก็วิวที่สวยมากๆเลยนะครับย้ำเลยนะว่านี่คือ สาม หลังสุดท้ายแล้วนะครับทั้งแบบ winter แล้วก็ autumn นะฮะโอบล้อมไปด้วยคลับเฮาส์แล้วก็สวนสวยๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดจริงๆ อย่าตัดสินใจนานนะฮะบอกเลยครับว่าโครงการนี้กับ THE PANA เพชรเกษมสายสามนะครับเป็นทำเลทองในย่านเพชรเกษม แล้วก็หาได้ยากมากๆในปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากจะนัดเข้ามาชมบ้าน ก็สามารถโทรเข้ามาได้ในทุกวันครับได้ที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 นะครับ บอกเลยครับว่าไม่ควรพลาดจริงๆ โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะครับแหม่เอาเป็นว่าใครที่สนใจมาชมและมาดูด้วยสายตาตัวเองครับรับรองว่าคุณจะต้องประทับใจเหมือนกับผมอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ